วันนี้มาบอกเทคนิคการเลือกสีแป้งให้เข้ากับสีผิวค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่เรารู้ undertone สีผิวของเรานั่นเองนะคะ อิ๋วมีชาร์ต undertone สีผิวมาให้ดูนะคะสำหรับใครที่เป็น cool tone เนี่ยเส้นเลือดที่แขนของเรานะคะ ก็จะเป็นสีม่วงหรือสีน้ำเงินค่ะสำหรับคนที่ neutral tone เนี่ยนะคะ เส้นเลือดก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินค่ะสำหรับใครที่ warm tone นะคะ เส้นเลือดของเราก็จะเป็นสีเขียวหรือสีเขียวมะกอกนั่นเอง สี cool tone จะอมชมพูนะคะ ส่วน neutral tone จะอมเหลือง และก็ส่วน warm tone นะคะ จะอมส้ม อมแดงค่ะ หลังจากนั้นเรามาเลือกเบอร์สีแป้งได้เลยนะคะสำหรับแป้งแต่ละรุ่นแต่ละเบอร์แต่ละยี่ห้อ ก็จะออกสีไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราเลือกแป้งเนี่ย เราต้องดูที่สีแป้งเป็นหลักนะคะ ว่าเข้ากับผิวเราไหม โดยอิ๋วจะสวอตที่แก้มให้ดูก่อนนะคะ ว่าสีไหนจะเหมาะกับผิวอิ๋วนะคะ มาวิเคราะห์กันเลยนะคะสำหรับตัวผิวอิ๋วเองนะคะ ถ้ามองจากสีเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเส้นเลือดสีเขียวเนี่ยเยอะมากแล้วก็เด่นชัดมาก เพราะฉะนั้นอิ๋วนะคะจะโดยนะคะ ถ้าเป็นสีเขียวปนน้ำเงินนิดๆนะคะ อิ๋วนะคะถือว่าอิ๋วเองเนี่ยเป็นสีผิวโทนกลางนะคะ โทนเหลืองเป็น neutral tone นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแป้งที่อิ๋วจะเลือกเนี่ยก็จะเป็นผิวเหลืองนั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะ แป้งรุ่นนี้นะคะจะเป็นแป้งใยไหมนะคะของกิฟฟารีนซึ่งเป็นรุ่นที่เป็นแป้งที่ติดผิวแบบหนึบมากแล้วก็เนียนมากนะคะอิ๋วจะเลือกแป้งรุ่นนี้มาสวอตนะคะ เริ่มจากเบอร์1ก่อนเลยนะคะ เบอร์1นะคะมาดูกันนะคะนี่นะคะปึ๊บนี่เลยนะคะ นี่คือเบอร์2นี่นะคะนี่สำหรับเบอร์3ถ้ามองแล้วนะคะอิ๋วคิดว่าน่าจะเป็นเบอร์1นะคะที่ใกล้เคียงกับสีผิวอิ๋วนะคะ จะมีเบอร์1กับเบอร์4เบอร์1น่าจะ work กว่านะเดี๋ยวเรามาลองลงเบอร์1ทั่วหน้ากันค่ะ พอเราเลือกแป้งเข้ากับสีผิวเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าผิวของเราเนี่ยจะดูออร่าขึ้นทันทีนะคะ โดยไม่ต้องลงรองพื้นเลยทุกคน ก็สามารถใช้แทนตัวรองพื้นได้เลยสำหรับวันที่เร่งรีบของเรา เราไม่ต้องใช้รองพื้นนะคะ ผิวเราก็ออกมาสวยดูเป็นธรรมชาติ เพียงแค่เราอะเลือกแป้งให้เข้ากับสีผิวเท่านั้นเองค่ะ สรุปแล้วใครที่เลือกแป้งใยไหมนะคะ ก็สามารถเลือกได้ตาม undertone ของสีผิวเลยนะคะ เบอร์ขาวอมชมพูนะคะ เบอร์2นะคะ ผิวกลางๆธรรมชาตินะคะ เลือกเบอร์1ค่ะนะคะสำหรับใครที่ผิว2สี ผิวสีแทนค่อนไปทางส้มแดงนะคะ เลือกเบอร์3นะคะสำหรับใครที่ผิวแทนมากๆ เลือกเบอร์4ได้เลยนะคะ อยากได้แป้งรุ่นนี้ไปปกปิดนะคะ เลือกตามนี้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ